ท่ามกลางอากาศที่ร้อนสุดๆ แต่เธอก็ยังขายผลไม้ได้อย่างมีความสุข โอ้ ว้าว มันคืออะไรหรือ
และนี่คือ Strategic Man Podcast.
เรื่องประหลาดใจนี้คืออะไร เพื่อนๆอยากรู้ไหม มาฟังกันเลยดีกว่า รับรองมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดลพบุรี เพื่อพาภรรยาผมไปเยี่ยมคุณพ่อตา ซึ่งพำนักอาศัยอยู่ณบ้านของท่านณจังหวัดลพบุรี เมื่อเยี่ยมเยือนเรียบร้อยสำเร็จภารกิจและเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ในระหว่างทางต้องผ่านสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าวงเวียนสระแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรี บริเวณรอบๆวงเวียนสระแก้ว เต็มไปด้วยร้านอาหารอร่อยๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นร้วน ซึ่งแน่นอนก่อนเดินทางจากลพบุรีเพื่อกลับกรุงเทพมหานคร ผมต้องแวะร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นร้วนทุกครั้งทุกคราไป หลังจากเผด็จศึกบะหมี่ลูกชิ้นเนื้อเอ็นและเนื้อสดเป็นที่เรียบร้อย และกำลังเดินไปขึ้นพาหนะคู่ใจ ทันใดนั้นผมก็เหลือบไปเห็นรถเข็นขายผลไม้ ที่เต็มไปด้วยผลไม้ในตู้กระจกบนรถเข็น เมื่อเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้า ผมเดินริ้วปิวลมไปที่รถเข็นผลไม้นั้นในบัดดล ผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่า เวลาในขณะนั้นคือประมาณเที่ยงพอดี แน่นอนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว และแดดก็เปรี้ยงเปรี้ยงเลยทีเดียว เมื่อถึงรถเข็น ผมก็เริ่มบทสนทนากับแม่ค้าขายผลไม้ ซึ่งเป็นแม่ค้าวัยกลางคน อายุน่าจะประมาณ สี่สิบ ต้นๆ ต่อจากนั้นก็เกิดบทสนทนาระหว่างผมกับแม่ค้าขายผลไม้ ผมถามแม่ค้าขายผลไม้ว่าแม่ค้าครับซื้อน้ำส้มคั้นสองขวดครับ แม่ค้าก็ตอบว่าพี่คะพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า ซื้อห้าขวดไหมคะห้าขวดร้อย ผมตอบต่อว่าอ๋อไม่หรอกครับสองขวดพอแล้ว แม่ค้าก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ พร้อมรอยยิ้มพิมพ์ใจ หลังจากนั้นผมก็บอกแม่ค้าว่าผมเอาแตงโมหนึ่งชิ้น และฝรั่งแช่บ๊วยหนึ่งลูก ขอลูกที่เย็นๆนะครับ แม่ค้าก็ตอบว่าพี่คะสั่งยังไม่ครบเลย เสียงหวานแกมหยอกพร้อมรอยยิ้ม คำว่าสั่งไม่ครบ คือมีผลไม้อีกหลายอย่าง ที่อยู่ในตู้กระจกบนรถเข็น ผมยิ้มตอบพร้อมนึกในใจว่าแหม คุณแม่ค้าช่างจำนันจาซะจริง แล้วผมก็พูดต่อไปว่าพอแล้วครับ สองอย่างก็ทานไม่หมดแล้วครับ แม่ค้าตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ วันหลังมาอุดหนุนกันอีกนะคะ ตอบกลับว่าได้เลยครับ ต่อจากนั้นผมก็เดินไปขึ้นรถที่เจ้านายหรือว่าคุณภรรยาผมนั่งคอยอยู่ เมื่อถึงรถผมก็ขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับต่อไป ในระหว่างที่ขับรถผมแวบขึ้นมาในใจ ทำไมแม่ค้าคนนี้เขาจึงดูมีความสุขจริงนะ เวลาขายของเขาพูดเพราะมีรอยยิ้มระไมตลอดเวลา ทั้งๆที่อากาศโคตรร้อน ผมตอบตนเองว่าเธอน่าจะมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำนะ เพราะผมเห็นแม่ค้าท่านนี้ขายผลไม้บนรถเข็นตรงนี้มานานแล้ว น่าจะเป็นหลักสิบปีขึ้นไป แต่เธอก็ยังขายอยู่ และดูเหมือนเธอจะขายผลไม้ของเธออย่างมีความสุข เล่ามาซะยืดยาว สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ นี่คือ passion กับการเป็นผู้ประกอบการ ถึงแม้จะเป็นผู้ประกอบการตัวเล็กๆ มีรถผลไม้คันเล็กๆ แต่เธอก็ยังมีความสุข มี passion กับสิ่งที่เธอทำ ถึงแม้วันนั้นอากาศจะร้อนสุดๆ แดดเปรี้ยงๆสุดๆ เมื่อคนเรารู้ว่าต้องการอะไร เวลาได้ทำสิ่งนั้นมันจะมีความสุข เมื่อมีความสุข มันจะมี passion ที่ทำให้เราทำสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใด สถานการณ์ใดและนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากแม่ค้าขายผลไม้ตัวเล็กๆ ที่พูดจาไพเราะมียิ้มละไมที่ทำให้ที่ตรงนั้นเป็นที่แห่งความสุขระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ถึงแม้มันจะตั้งอยู่กลางแดด ผมย้อนกลับมาถามตนเองว่า แล้วตัวผมเองมีความสุขในสิ่งที่ทำหรือไม่ แน่นอน ทุกวันนี้ผมทำในสิ่งที่ผมรัก แถมสิ่งที่ผมทำมันจะสร้างรายได้ให้ผมอีกด้วย ถึงสิ่งที่ผมทำจะไม่เหมือนกับสิ่งที่แม่ค้าขายผลไม้ทำ แต่สิ่งที่เราสองคนเหมือนกันก็คือ เราต่างมี passion ในการทำสิ่งที่ตนเองรัก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ค้นพบสิ่งที่ตนเองรัก แล้วแปลงมันเป็น passion ที่ขับเคลื่อนท่านให้ทำมันได้ทุกวี่ทุกวันด้วยความหลงไหลหรือยัง ขอให้วันนี้และวันพรุ่งนี้และทุกๆวันเป็นวันดี วันที่ทุกท่านขับเคลื่อนชีวิตของท่านด้วย passion
และนี่คือ Strategic Man Podcast